มันมี analogy หนึ่งที่ผม ฟังจาก advisor เรามาผมชอบมากมันเป็น analogy เกี่ยวกับ F1 เขาบอกว่า F1 เนี่ย you can only overtake fifteen cars ก็คือคุณแซงรถ สิบห้า คันได้ ในเฉพาะตอนที่ฝนตกนะครับ แต่ว่าถ้าฝนไม่ตกเนี่ยคุณแซงได้อย่างมากก็อ่ะห้าคันน่ะเก่งแล้วใช่ไหมฮะ คือตอนนี้ฝนตกอยู่ ถ้าคุณมีคนที่เก่งคุณมี tool ที่ถูกต้องคุณมี digital infra ที่ถูกต้องเนี่ยผมว่าคุณ overtake รถ สิบห้า คันได้ก็เปรียบเทียบเหมือนธุรกิจตอนนี้มันจะมีบางธุรกิจที่อยู่ดีก็แบบ ขึ้นมาเลยถูกไหมฮะเพราะเขา got the right chemistry นะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่บ้านปูอยากจะเป็นนะครับแล้วก็คิดว่ามันคือโอกาสของของเรา สวัสดีครับผมสินนท์ ว่องกุศลกิจ ซี อี โอ บ้านปูครับ ผมชอบใช้คำว่า empower นะฮะ ผมมองว่า ธุรกิจจะเดินได้เนี่ยก็ต้องมีคนเก่งๆใช่ไหมฮะ ธุรกิจบ้านปูเรามีหลากหลายมากๆทั้งด้าน ประเทศที่เราอยู่ใช่ไหมฮะทั้งด้านประเภทพลังงานที่เราอยู่ ก็ต้องมีคนที่ drive ธุรกิจได้นะครับ จะสังเกตว่าถ้าเราไม่ empower คนเหล่านี้ให้สามารถมี innovation นะครับหรือสามารถมี freedom ในการ drive ธุรกิจเนี่ย speed ของการโตของเรามันก็จะน้อยลงนะครับสิ่งที่ท้าทายตอนนี้ก็ ถ้าพูดถึง external นะครับก็ที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเรื่องของ จี ดี พี growth ของแต่ละประเทศถูกไหมฮะเรื่องของ geopolitics ที่ตอนนี้เป็นธีมที่ใหญ่มากนะครับ ก็ต้องรอเรื่องนี้ให้คลี่คลายนะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เราทำธุรกิจเราให้แข็งแกร่งนะครับพัฒนาคนให้ให้เก่งนะครับแล้วก็ทำให้ drive ธุรกิจได้นะครับ ตอนนี้บ้านปูเราถือว่า ยัง resilient กับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นะครับราคาพลังงานก็ยังอยู่ในระดับที่ stable นะครับแล้วก็ ราคาไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับ stable เหมือนกันนะครับ performance ของบ้านปูตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่ง ท่ามกลางหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้นะฮะ ตอนนี้ถ้าพูดถึงธุรกิจบ้านปูเราก็ แบ่งเป็น สี่อย่างนะฮะ ก็ตามแผนงาน Energy Symphonic ที่เราได้ประกาศไปในปีที่แล้วนะฮะปีนี้ก็ถือเป็นปีที่เราต้อง execute แผนนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการที่เราโตเรื่องของแก๊ส power และ ซี ซี ยู เอส นะครับคือการโตธุรกิจแก๊สที่อเมริกานะครับแล้วก็โตเรื่องของโรงไฟฟ้าแก๊สนะครับ ตอนนี้เรามี pipeline ของ ซี ซี ยู เอส หรือว่า Carbon Capture ที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะสิบหกล้านตันนะครับเรา operate ไปแล้วประมาณ สองแสน ตันซึ่ง ซี ซี ยู เอส เนี่ยจะเป็นตัวสำคัญที่ทำให้ธุรกิจแก๊สที่อเมริกาหรือ Industry Gas ที่อเมริกาทั้งหมดเนี่ยสามารถ decarbonize ได้ลดคาร์บอนได้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจ เป็น step ถัดไปเนี่ยผมว่ามันคือการที่เราสามารถทำให้ clean gas เนี่ย ไปใส่ให้เป็นโรงไฟฟ้าแก๊สที่สะอาดนะครับ แล้วก็ผลิตไฟฟ้าที่สะอาดได้มากที่สุดให้กับผู้เล่นเช่น Data Center หรือก็ผู้เล่น Retail ในประเทศอเมริกาได้นะอันนี้คืออย่างแรกนะครับ อย่างที่สองคือธุรกิจ Renewables Plus นะครับ ตอนนี้เราก็มีการเจริญเติบโตเรื่องของแบตเตอรี่ค่อนข้างมากนะครับ การกักเก็บพลังงานขนาดใหญ่นะครับ ตอนนี้เราดูที่ญี่ปุ่นนะครับ ที่ออสเตรเลียและที่อเมริกานะใน Southeast Asia เนี่ยก็ยังมีโอกาสอีกมากในอนาคต แต่ก็ต้องรอเรื่องของกฎหมายแล้วก็ regulation ให้ออกมาที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เรื่องที่สามเนี่ย next gen mining นะครับ เรื่องของการสร้างผลผลิต เรื่องของแร่ธาตุต่างๆ ให้มากนะครับ ตอนนี้เราก็มีเรื่องของการดิจิทัลหรือ digitize ธุรกิจถ่านหินที่อินโดนีเซียนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะครับทำให้เราสามารถลดคาร์บอนได้ทำให้เราสามารถ เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตได้นะครับ รวมถึงการลงทุนในธุรกิจแร่ธาตุอื่นๆนะซึ่งตอนนี้ที่อินโดนีเซีย นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากเพราะว่าการทำเรื่องของ minerals เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจที่อินโดนีเซียในโตนะครับ สุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของ net zero หรือการลดคาร์บอนของบ้านปูนะครับ เราก็ได้ตั้ง net zero target ไว้ที่ สองพันห้าสิบ นะครับ target นี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ถึงแม้ว่าท่ามกลางโลกปีนี้ที่มันเปลี่ยนไป เรายังยืนยันเรื่องของ commitment ของเราในการลดคาร์บอนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย goal ของของเราในปี สองพันสามสิบ เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ลดคาร์บอนของกรุ๊ปเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จริงๆ policy ของโลกหรือของประเทศเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่เราจะ drive ธุรกิจนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเรา เราไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็ตามถูกไหมฮะ ผมว่าสิ่งสำคัญตอนนี้คือ จากปีที่แล้วที่เน้นเรื่องของ decarbonize กันอย่างมากใช่ไหมฮะการเปลี่ยน president ของประเทศอเมริกาเนี่ยก็มีส่วนที่ทำให้โลกมัน shift กลับมาอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ ทำให้ตอนนี้ประเทศแต่ละประเทศ ต้องการจะใช้จุดแข็งของตัวเองนะครับยกตัวอย่างนะฮะ ที่อเมริกามี แอล เอ็น จี มีแก๊สอย่างมากนะครับแต่ก่อนเขาไม่ได้ใช้ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ใช่ไหม ตอนนี้ทางคุณทรัมป์ก็หยิบขึ้นมาใช้เพื่อเป็น leverage ในการเจรจากับประเทศอื่นๆนะฮะ แล้วมันก็ benefit ธุรกิจที่อเมริกาของเราไปด้วย แต่อย่างไรก็ตามเราก็มองว่าการที่มีการหยุดชะงักเรื่องของ decarbonization เนี่ยใน long term ยังไงเรื่องของลดคาร์บอนเทรนด์นี้ก็ต้องกลับมาอยู่ดีนะครับธุรกิจอีก สาม ปีข้างหน้าหรืออีก ห้า ปีข้างหน้าก็ได้นะครับที่เราตั้งเป้าไว้เราอยากจะให้ EBITDA เราหรือ ตัวกระแสเงินสดเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าจากปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ EBITDA เนี่ยน่าจะขึ้นไปเกิน สองพัน ล้านเหรียญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายที่เราต้องทำ สิ่งที่ต้องทำมากมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยก็คือเรื่องของการลดคาร์บอนใช่ไหมครับ การปรับพอร์ตของเรานะ portfolio นะฮะ คงมีเรื่องของการทำ transaction ในในระยะสั้นระยะยาวนะครับทำให้เราสามารถปรับพอร์ตเราให้มีธุรกิจที่เป็น cleaner เนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ไม่ละทิ้งเรื่องของกระแสเงินสดนะฮะ คือผมเลยบอกไงว่าเรื่องของแก๊สที่อเมริกาเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ เรื่องของ renewables battery farm ขนาดใหญ่เนี่ยเป็นที่อะไรที่สำคัญมากๆในใน portfolio เราในอนาคต แนวทางของบ้านปูตอนนี้เราก็เน้นเรื่อง cash นะครับ เน้นเรื่องการลงทุนที่มั่นคงนะครับ เเราก็จะมี set internal target ไว้มันจะมี WACC ใช่ไหม WACC ก็คือ cost of equity cost of debt นะฮะ เเราต้องการให้มันสูงกว่า WACC เนี่ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์เป็นต้นไปนะครับ เพื่อให้มันมี buffer ของ return เข้ามาในธุรกิจนะฮะ อันนี้เป็นสำคัญมากที่ผมเน้นมากๆนะตอนนี้นะผมเข้าใจว่าทุกบริษัทก็เน้นเรื่องนี้นะครับ การที่เราต้อง trim ธุรกิจ นะหรือตัดธุรกิจที่ ไม่สามารถ scale ได้ หรือว่าไม่ทำกำไรออกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็ เราจะใช้คำ recycle เงิน ไปลงทุนในส่วนที่สามารถสร้างกำไรกลับมาให้ได้อย่างมากนะฮะ ก็ตั้งเป้าหมาย EBITDA หนึ่งจุดห้า เท่าเนี่ยนะเป็นเป้าหมายของกลุ่มนะครับ เรือธงของเราอีกอันนึงเป็นเรื่องของการพัฒนาคนนะฮะ ตอนนี้เราดูเรื่องของการเสริมคนเข้ามา drive ธุรกิจใหม่ๆค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะมีธุรกิจแบตเตอรี่ใช่ไหมเราจะมีธุรกิจที่เป็นแร่ธาตุอื่นเนี่ย เราก็ต้องสร้างคนของเราให้เปลี่ยน mindset นะครับ แล้วก็ปรับ skill ให้เข้ากับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะฮะ แล้วก็มีทำเรื่องของ employee engagement นะครับ แล้วก็ training ที่ชัดเจนมากๆ ก็ มองว่าเป็นสิ่งสิ่งสิ่งสำคัญในต้นๆเลยครับของบ้านปูตอนนี้ ผมอยู่ในตำแหน่ง ซี อี โอ มา หนึ่ง ปีครึ่งแล้ว ก็ถือว่า achieve ตามแผนนะครับ เราได้ตั้งแผน ห้า ปีใหม่ใช่ไหมครับ ที่ผมเล่าเรื่อง Energy Symphonics ไปเมื่อกี้นี้ปีนี้ก็ถือว่าได้ drive execution ตามแผนนะครับ เรื่องของการลงทุนในธุรกิจแบตเตอรี่นะครับ เรื่องของการเจริญเติบโตธุรกิจ บี เค วี ที่อเมริกานะครับ เรื่องของการลงทุนในธุรกิจ Mineral ซึ่งจะมีในอนาคตอันใกล้นี่ฮะ ก็ ถือว่าเป็น good start นะครับ แต่ก็ยังมีหลายอย่างที่เราต้องทำในอนาคต second half ก็จะเป็น second half ที่ค่อนข้าง active นะครับ แล้วก็ปีหน้าก็คงยิ่งกว่า second half นี้อีกนะ คือเรื่องของการ develop คนที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย การทำ internal training การทำ external training นะครับ หรือการส่งคนเราไปเรียนรู้คอร์สต่างๆนะครับ หรือว่าไปเรียนรู้ในต่างประเทศ การทำ job rotation เนี่ย ผมว่าต้องทำมากขึ้นนะครับ ผมรู้สึกว่า จุดแข็งของบ้านปูอย่างหนึ่งตอนนี้ มันคือการที่เรามีธุรกิจหลาย ๆ ประเทศใช่ไหม ในประเทศที่เป็น developed country แล้วนะอเมริกาจีน เป็นตัวอย่างนะฮะ มันจะมีหนังม้วนที่เราเคยเห็นมาแล้วนะสมมติอเมริกาทำอะไรอยู่เนี่ยเอ๊ะอีก ห้าสิบถึงสิบ ปีเนี่ยผมว่าเอเชียก็ต้องทำแบบนั้นนะ อันนี้คือแต้มต่อของเราหรือว่าจีนพัฒนาเทคโนโลยีอะไรมาเอ๊ะเดี๋ยวเอเชียก็คงต้องมาใช้ตรงนี้ การที่เรามีข้อมูลตรงนี้ first hand information ใน สอง ประเทศนี้ มันเป็นอะไรที่สำคัญมาก ๆ ที่ผมมอง หรือ even bring expert มาจากอเมริกา มาช่วย drive ธุรกิจ ในเอเชียก็ยังได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ พวกกองทุนต่างๆ หรือว่าบริษัทระดับโลกเขาทำกันนะฮะ ในการที่ rotate คนจากประเทศที่ develop แล้ว เห็นหนังม้วนนี้มันเล่นไปแล้วเนี่ย อ่ะ มาฉายหนังที่ประเทศแถวเอเชีย อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมจะใช้ strength ตัวนี้ให้มากขึ้น ซึ่งผมคิดว่ามันเป็น hidden strength ที่เราอาจจะไม่ได้ใช้ ได้เต็มที่ที่ผ่านมาแล้วกัน ผมเพิ่งเริ่มเองนะฮะ ผมคิดว่าผมเพิ่งเริ่มปีหนึ่งปีครึ่งเนี่ยถือว่าเป็น good start สำหรับผมนะฮะ ยังมีหลาย ๆ อย่างที่ผมอยากจะทำนะครับ ยังคงต้องปรับบริษัทอีกเยอะ นะครับ ธุรกิจพลังงานก็เป็นธุรกิจที่น่าตื่นเต้นขึ้นเยอะนะครับ เรามองไปในอดีตเนี่ย เราเห็น วิวของถ่านหิน ในทวีปเนี่ย มันจะโตถูกไหมฮะ เราเลยไปลงทุนในอินโดนีเซีย แล้วมันก็ pick up จริง ๆ เพราะว่าเรื่องของ power demand แต่ก่อนเนี่ยมัน drive โดยการเจริญเติบโตของ Southeast Asia หรือเอเชียนะฮะ การสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเริ่มต้นในปี สองพัน กว่าๆหรือ nineteen nineties เนี่ยฮะ ซึ่งมันสำคัญต่อการเจริญเติบโต แล้วก็ธุรกิจถ่านหินที่ผ่านมา ผมว่าณตอนนี้ มันเป็นอีก cycle หนึ่งเป็น super cycle อีกอันหนึ่งที่ demand มันโดน drive โดย Digital Infrastructure นะฮะเรื่องของ เอ ไอ ผมว่าเราเพิ่งแตะ ผิวๆอะ การที่เราได้ยินเรื่องของ Data Center ทุกวัน มากๆเนี่ยครับก็เพราะมันเกิดขึ้นจริงใช่ไหมฮะซึ่งจริงๆเราก็ดูอยู่นะครับในในบ้านปูการที่ demand มันเพิ่มขึ้นขนาดนี้มันคือโอกาสของบริษัทพลังงานทุกพลังงานนะครับ คนที่ไม่ได้อยู่พลังงานก็จะ jump into พลังงานนะ การ ที่เราต้องเตรียมคนของเราให้พร้อมกับจุดจุดนี้ให้เราสามารถ take โอกาสตรงนี้ ได้ดีผมว่ามันสำคัญ มันมี analogy หนึ่งที่ผม ฟังจาก advisor เรามาผมชอบมากมันเป็น analogy เกี่ยวกับ F One นะเขาบอกว่า F One เนี่ย you can only overtake fifteen cars ก็คือคุณแซงรถ สิบห้า คันได้ ในเฉพาะตอนที่ฝนตกนะครับ แต่ว่าถ้าฝนไม่ตกเนี่ยคุณแซงได้อย่างมากก็อ่ะห้าคันเก่งแล้วใช่ไหมฮะ คือตอนนี้ฝนตกอยู่ ถ้าคุณมีคนที่เก่ง คุณมี tool ที่ถูกต้อง คุณมี digital infra ที่ถูกต้องเนี่ยผมว่าคุณ overtake รถ สิบห้า คันได้ ก็เปรียบเทียบเหมือนธุรกิจตอนนี้ มันจะมีบางธุรกิจที่อยู่ดีก็แบบ ขึ้นมาเลยถูกไหมครับเพราะเขา got the right chemistry นะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่บ้านปูอยากจะเป็นนะครับ แล้วก็คิดว่ามันคือโอกาสของของเรา ผมว่าอยากให้อยากให้บริษัทของบ้านปู มีสองคำฮะตอนนี้ผมคิดว่ามันต้องมีเรื่องของ quality นะครับ คนเราต้องมี quality asset เราต้องมี quality service ของเราต้องมี quality culture ของเราต้องมี quality นะครับ กับคำที่สองเนี่ยผมว่ามันคือ integrity ผมว่าสอง สองคำศัพท์เนี้ยมัน reflect ได้หลาย ๆ อย่างนะครับในในการ run ธุรกิจ เราก็มีบ้านปู Heart นะบ้านปู Heart แล้วก็เป็น passionate innovation กับ commitment ซึ่งก็ทำให้เรามี way of work หรือการทำงานที่เราทำทำงานกันได้อย่างอย่างมั่นคงใกล้ชิด แล้วก็ drive ธุรกิจได้นะซึ่งจริงๆ ผมว่ามันคือ reflection ของไอ้สองคำเมื่อกี้นี่แหละ เรื่องของ quality กับ integrity นะครับ ผมว่าต้องมองไกลๆ แต่ถ้ามองไกลๆไม่ได้ตอนนี้ก็มองใกล้ๆก็ได้ครับ เอาเน้นเรื่องของการทำกำไรที่มั่นคงนะครับ อะไรที่มันจะมีคำสอนคำหนึ่งจากคุณลุงผมคนหนึ่งที่ผมจำมาตลอดเลย มันเป็นคำสอนที่ง่ายมากนะฮะ แกจะบอกว่าอย่าทำเยอะ แค่สามคำนี้อย่าทำเยอะ มันทำให้เราแบบคิดได้ไปไกลนะ ว่าเอ้ยเมื่อไหร่ที่คุณแบบเอ้ยเริ่มเหนื่อยแล้ว มันเยอะเกินหรือเปล่า หรือว่าไอ้ธุรกิจที่เราทำมันมากเกินหรือเปล่า แล้วมันทำกำไรได้หรือเปล่าเนี่ย ผมว่าก็ต้องกลับมาคิดนะฮะ หรือว่าเราคิดเยอะเกินไหม หรือผม even คิดไปถึงว่าถ้า business model มันแบบ complex เกินอย่างเงี้ย ถ้ามันมี variable ประมาณ สี่ห้า อย่างที่มันต้องแบบมา manage เนี่ย ผมว่ามันเริ่มยากแล้ว ถ้ามันมีสัก สองสาม variable เนี่ย อันเนี้ยอ่ะราคาผลผลิตนะฮะเริ่มง่ายนะครับ แต่ถ้ามีราคาผลผลิต มี incentive รัฐบาล มีต้องไปลงไปหาราคาพรีเมียมจากลูกค้าอีกเนี่ย อันนี้ผมว่าเริ่มยาก เราก็เลยพยายามจะทำธุรกิจที่มัน straightforward นะครับ เพื่อให้เรามีกระแสเงินสดกลับมาเพื่อจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นของเรานะครับ และนี่ก็คือ BusinessBlueprint ของบ้านปูนะครับ